ยาว มาโอ้ยเร็ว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 เอาเลย
ไป โดดขาคู่
โอ้เร็ว ไป
เงยมาเงยหน้าขึ้นมาโอเคใครได้แล้วพยายามอย่ามองขาเงยหน้าขึ้นมาแต่ความรู้สึกเอา
ดูเด็กโตบ้าง
เองทำได้เองก็เก่งเอาอย่าให้โดนดิ พยายามมองข้างล่างแค่ 30% เงยหน้าขึ้นมา
ครับบรรยากาศของการฝึกซ้อมของ คุณน้องคุณหนูของเรานะครับสุรินทร์กระดาษซิตี้อะคาเดมี่ นะครับวันนี้อากาศ ค่อนข้างจะ หนาวนะครับวันนี้ก็เลย บางคนก็มาพร้อมชุด ให้ความอบอุ่นกับร่างกาย อันนี้ก็จะเป็น ด่าน ว่าเรียกว่าด่านนะครับเป็นสถานีนะครับ มีบันไดลิงมี อุปกรณ์นะครับในการซ้อมเพียบพร้อมนะครับในการพัฒนาทักษะให้กับเด็กๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ปกครองนะครับสนใจก็ สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับเรามีการฝึก ในวันเสาร์และวันอาทิตย์รวมทั้งในช่วงปิดเทอมนะครับเราก็จะมีคอร์สพิเศษนะครับในช่วงของปิดเทอมด้วยครับ
ใครทำได้แล้วเพิ่ม speed เลย
นะครับ เราต้องเรื่องของการฝึกทักษะพื้นฐาน
ดีมากเกมนั่นแหละ
ความคล่องแคล่วความแข็งแรงของร่างกาย นะครับ
เหมือนเกมนะครับ
นะครับมีตั้งแต่5 ขวบ 6 ขวบขึ้นไป
ได้แล้วเพิ่ม speed เลยได้แล้วเพิ่ม
นะครับ
speed เลย
นี่6 ขวบครับน้องออกุลนี่6 ขวบ
ดีมาก
ดู
น้องทำได้นะ โน่พี่โน่ ไอ้น้องเองอ่ะ ไหลมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็ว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 ไป